พี่ตำได้ไหมพี่ตำ
ให้พี่ตามเหรอ
ไม่ไม่ผมถือให้เออพี่ตำเออ
เอาพี่ตามเหรอ
เชียร์ทำปากไว้เชียร์ทำปากกูร้องให้
นี่นะ นี่เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว โดนเลย
สั่งแล้วใช่ไหม
กูบอกแล้วใช่ไหมฮะบอกแล้วใช่ไหม
บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าตบ บอกแล้วใช่ไหมตบอีกไหม
มึงจะตบอีกไหม
ไม่ตอบแล้วไม่ตอบแล้วค่ะไม่ตอบแล้วค่ะ
ตบอีกไหม
พูดเพราะปะเหลาะแดก ขอต้อนรับ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้มึงเปิดรายการก่อนขอต้อนรับเข้าสู่รายการพูดเพราะปะเหลาะแดกนะคะกูเจ็บคอเลยในดมผู้ชายหอม
เออเขาบอกว่าเขาเกิดมาเขาไม่เคยโดนหอมนี่
ไม่ได้กลัวแบบเนี้ย
เออเนี่ยอันนี้ก็อีกคนนึงอ่ะ
เออ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นี่ไอ้นี่ไม่ได้เพราะว่าเคยเจอเคยเจอพี่ชาย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ใช่นี่พี่น้องกันพี่น้องกันพี่น้องกัน
เออ เคยเคยเจอพี่ชาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเคยเจอพี่ชายมันยัง
เออ เชียร์ไปกี่คอ
โอ้กูได้หอมแล้วเจียเป็นเชียร์เลยวันนี้ คอนเทนต์นะครับพี่ครับเผื่อพี่ดูอยู่นะครับ
เอาเป็นคอนเทนต์น้องนี่น้องชายนี่น้อง
เอ้ย
อ่าน้องน้อง
ชาย
เฮ้ย
ไปไปซื้อของซื้อของเดี๋ยววันนี้จะทำเมนูหมูผัดพริกไทยอ่อน
ไปไปไป เออ
ได้ครับพี่
เออ ไหนคะมีอะไรบ้าง
เนื้อหมูเนื้อหมูไปเนื้อหมูนี่เนื้อหมู
เนื้อหมู ต้องหมูแบบไหนวะเป็นชิ้นหรือหมูสับหมูสับหมูเป็นชิ้นเนาะ
เนื้อหมูเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้นอันอันนี้เนื้อหมูอ่ะนิกกี้
ง่ายๆไหม นั่งไก่นั่งไก่นั่งไก่แต่อันนี้ผมไม่กลัว
อ้าวแล้วมึงกลัวไงอ่ะ
ถ้าผมกลัวไก่แบบเป็นๆผมกลัว
เอาเหรอ
ถ้าอย่างนี้ได้
ทำไมถึงต้องกลัวไก่เป็นเป็นวะ
อันนี้ไม่เป็นไรเหรอ
ผมโดนจิกพี่ตอนเด็ก
แล้วกินไก่ป่ะ
ไก่ทอดได้
อ่ะเอาไป
ไป
ซื้ออะไรกะปิกะปินี่นี่นี่กะปิ
เนย นี่เหรอ
เออ
พี่กี้ปกติมาเดินช็อปอะไรแถวนี้บ่อยไหมครับ
นี่
เวลากินข้าวผมกินแต่ร้านส้มตำพี่มันจะมีร้านส้มตำที่แบบผมไปกินทุกวันอ่ะ
เออ
อ๋อชอบกินส้มตำ
ใช่ครับ
อันนี้ส้มตำนี่ชอบกินส้นตีนนี่ใช่ไหมเพื่อน
น้ำปลา มึงก็ชอบกินส้มตีนเหมือนกัน
โอ้ตบด้วย
กูบอกก่อนนะถ้าวันนี้มึงตบกูนิกกี้จูบนะนี่น้องชายนะมึงตบปุ๊บนี่จูบเลยนะมึงอ่ะ
ได้ ผมจูบนะ
อ่ะมึงอยากลองดิเนี่ยมึงอยากลองเจี๊ยบมึงมาเลยมึงมาเลยมึงโดนเลยมึงโดนเลยเนี่ยมึงโดน
เจี๊ยบมานี่ มา เจี๊ยบมานี่
นิกกี้
เลย
สั่งแล้วใช่ไหม
นิกกี้
กูบอกแล้วใช่ไหมฮะบอกแล้วใช่ไหม
บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าตบ ตบอีกไหม
ไม่ตอบแล้วไม่ตอบแล้วค่ะ
มึงตบอีกไหม ไม่เคยเห็นมันพูดแบบนี้ไม่ตบแล้วค่ะ
ไม่ตบแล้วค่ะไม่ตบแล้วค่ะเลย
คนพูดพร้อมนะ
อกสั่น เอาให้ตอนนี้
ไหนวะ
เออ
อ่ะพริกแห้งพริกแห้งอะไรอีกหอมแดง
เอาหอมแดงเอาหอมใหญ่หอมเล็ก
จะเอาหอมไหนแล้วหอมใหญ่หอมเล็ก
หนูชอบพูดจังเลยนิกกี้เออนี่ไงหอมนี่ก็แดงแล้วเนี่ยเนี่ยแดงแล้วเนี่ยเนี่ยแดงเลย
ผักชี
อ่ะผักชีผักชีนะคะ ไปของกินพร้อม
ได้ครับพี่
ถุงพร้อม
ใช่
ไปคอนโด
ไป
เออ
ไปนะ
ไปจ้า
ขึ้นศาลเลยนะ
ได้ มามามานี่
เฮ้ยชอบอ่ะเฮ้ยสะใจอ่ะ
มาขึ้นรถมา
พูดเพราะปะเหลาะแดก
อ่ะหมูผัดพริกไทยอ่อน
อืม มา
ถูกเริ่มด้วยเนื้อหมู
อ่ะมึงคิดดูว่าทำเก่งแค่ไหนมีเนี่ยตะหลิวยังไม่มีเลยอ่ะ
มีตะหลิวป่ะพี่ในห้องอ่ะ
ห้องใครล่ะ
อันนี้คือตะหลิวป่ะ
เออ
ใช่
อันนั้นคือส้อมแต่กูว่านี่หวีนะหวีผมหน่อยไหม
เดี๋ยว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 ทำอาหาร
ข้างล่าง
ยาวยาวยาว
ชอบผู้หญิงแบบชอบทรงอะไร
skinhead หรือว่า
skin ไหม skin ไหม
ไม่ชอบ skinhead บางทีมันขึ้นเป็นหน่อๆแล้วมันแบบว่ามันแทง
อ๋อ
แทงปาก
ไม่ชอบผมสั้นไม่ชอบผมสั้น
มันแทงปากใช่พี่
เวลาแบบมาใส่หัวอย่างงี้มั้ย
สักลิ้นสักลิ้นสักลิ้นนะ
ชอบแบบอเมซอน
เออชอบ
อเมซอน
ผมรู้สึกว่าผู้หญิงสวยๆอ่ะจะเปิดมาอเมซอน
เย่
จริงเหรอ
แบบเซอร์ไพรส์ สักลิ้นนะ
พี่แม่งอเมซอนมากนะเว้ยใส่กางเกงปุ๊บนี่ถึงนี่เลย
เหรอ พัง
ถอดมานึกว่าใส่บ็อกเซอร์ไม่ใช่นะ
ถ้าเกิดเป็นศัพท์หนังโป๊ก็เรียกว่า search ไอ้พวก Pornhub นะแฮร์รี่เอาพิมพ์
แฮร์รี่
แฮร์รี่นี่
โอ้โห แฮร์รี่
เป็นเป็นผู้หญิงผมดกเออ
แล้วเวลาพี่ไป รายการใครพี่ก็ไปทำครัวใส่บ้านเขาทุกคนเลย
ใช่ไปทำอย่างนี้เลยไปทำเนี่ยนิกกี้ต้องเป็นคน
ใช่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 
เหรอ
ทำอะไรก่อนอะไรก่อนพี่แห้ง
คือรายการเราจะไม่เหมือนคนอื่น
ครับ
เราจะใส่ส่วนผสมตามประสบการณ์ที่นิกกี้เคยผ่านมา
ได้
เขาเรียกเมนูวัดดวง
ได้เลยมา
ประสบการณ์ที่ผ่านมาคืออะไรเจี๊ยบ
เคยอกหักมาแล้วกี่ครั้ง
ครั้งเดียว
พูดจริง
พูดจริง
เฮ้ย
แม่เขาให้เลิก พอหลังจากนั้นมาผมไม่ซีเรียสเรื่องผู้หญิงเลย
ทำไมเขาถึงให้เลิก
แม่เขาบอกว่าผมกระล่อนแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจับอะไร
จับจับ
ทำไมจะทำอาหารโอ๊ย
แม่เขาบอกว่าผมกระล่อน
เออหักอกคนอื่นเท่าไหร่
หักอกผมไม่รู้ว่าผมหักอกเขาเพราะว่าผมอะเลิกกับผู้หญิงอะผมไม่เคยบอกเลิกใครก่อนผู้หญิงทนไม่ได้ไปเองหมด
อ่ะให้คิด
เอาเหรอ
ก็แฟนผมทุกคนก็สี่ห้าคนนะ
อ่ะงั้นอันนี้นะห้าคน
อ่ะ
อ่ะ
นะ
อ่ะห้าเมตรห้าเมตร
อ่ะห้าเมตร
ห้าเม็ด
ห้าเมตรป่ะใครหั่นหั่นตามความยาวของนิกกี้
โอ้โห
ไอโฟนง่ายๆถ้าไอโฟนผม
อะไรเท่าไอโฟน
ทำไมเคยเอาไอโฟนไปวัด
วัดมาแล้ว
เอาไอโฟนวัดเลยเหรอ
ผมวัดดิผมอยากรู้ไงว่าเฮ้ยผมกับไอโฟนมันยาวเท่ากันเดะ
เท่าไอโฟนเลยเหรอ
นี่ประมาณนี้พี่ว่าไง
โอ้ยขอลองฮัลโหลดิ
นี่
โอ้โหไม่ใช่ยาว
เออ
หนา
สักลิ้นนะเคยออกไหมออกออก
เอาไปเอาไป
นี่นี่ประมาณนี้ประมาณนี้
สรุปข้อนี้นะ
อ่ะเย
เออ้ทาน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 โอ้โห
เก็บนิ้วไว้เก็บนิ้วไว้
เออ
นี่
ไหนซอยนี่ซอยซอย
เอ
นี่
ซอยดิซอยดิเนี่ยซอยเออ
นี่นี่อ๋อคนละซอย
ซอยรุ่นซอยรุ่นซอย
เอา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 อย่าอย่าอย่า มึงไงเออไปเลยไปเลยเข้าไปเลย
ขอทำควยใช่ก่อนขอทำควยใช่ก่อน
ขอไปอ๋อ ท่าชะนีมากเลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ย ท่าชะนีมาก
ยังไงซอย
เอาต่อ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 
ซอยทีเอาเอวเอวด้วยเอวด้วย
นี่
เออ เฮ้ยตามคำล่ำลือเลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
แม่แม่ผมเอเอวช้านะยอมรับเลย
เหรอ
จริงเหรอ
เออเอวช้าขวบไหม
ช้าขนาดไหนถ้าเอวช้าแล้วอะไรเร็ววะถ้าเอวช้าถ้าเอวช้า
แตกไวพี่แตกไวพี่
แตก
เหงื่อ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 แตกไวพี่
เหงื่อแตกเหงื่อแตกอย่าคิดเยอะอย่าคิดกวาดมากวาดมาดูดีแล้วดูดีแล้วดูดีแล้ว
แล้วก็แล้วก็
รากผักชีรากผักชี
อ่า รากผักชีใส่ตามความแฮร์รี่ของนิกกี้ที่มันใบ
ต้อง โหแฮร์รี่อะถ้าแฮร์รี่กับหมดนี่
มาเต็มเอาลากบอกว่าเอาลากลาก
อ๋อ นี่ นี่ไป
เออมามา
เอออะ
นี่
ตามความแฮร์รี่
แฮร์รี่
แฮร์รี่
ตามความ
แฮร์รี่
แฮร์รี่แฮร์รี่พอตเตอร์เลยกระเทียม
แฮร์รี่มา
มา
กระเทียม
ต้องใส่ตามความอึดของนิกกี้
โอ้โห ผมอะ
เฮ้ยยังไงยังไง
ถ้าเป็นครั้งแรกอะสี่ครั้งได้ ครั้งแรกคือคนแบบเพิ่งเจอน่ะ
คืออะไรวะ
สี่ครั้ง
สมมติเจอเพิ่งเพิ่งเจอกับเชียร์
ถ้าเพิ่งเจอพี่ผมให้เจ็ดผมให้เจ็ด
ไม่เคยมีอารมณ์กับคนนี้ฮะ
เต
ตื่นเต้นเหรอ
ไอ้แล้วถ้าพี่อะถ้าพี่อะ
รู้จักฟ้าเหลืองไหม กันยันเช้านอนจับมือด้วยกันยันเช้าอ่า
เหรอ อ๋อ กุ๊กกิ๊กเกาหลี
ใช่ใช่
เออ
อะความอึด
เอาไงดี
สี่แล้วกัน นาทีอ่ะโอ้นาน ทุกคนเนี้ยผมโปรถึงขนาดควบคุมได้แล้ว
เฮ้ยโปงเลยไหม
คือจะควบคุมไม่ได้เฉพาะครั้งแรกๆเพราะมันตื่นเต้น
อ่า
แต่ว่าถ้าเกิดคุยไปสักพักเนี่ยอยากพักเมื่อไหร่ก็บอก
อ่า ต่อเมื่อไหร่ก็ได้
ได้
ขนาดนั้นเลย
เปิดวาล์วปิดวาล์วได้เอง
เฮ้ยครั้งแรกเลย
แป๊บเดียวเม็ดเดียวพอ ตื่นเต้น
อ่ะเม็ดเดียวเม็ดเดียว
เอ้ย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 พอแล้วพอแล้ว
นี่ แล้วผมอะชอบผู้ผู้หญิงปากจัด
อ่า
ปากร้าย
อีเนว
เออชอบเออ เป็นไงอะมาดิเออ มาชอบผมชอบแบบทางสดิบ
เป็นอย่างนี้เลยเหรอ
เออคนปากจัดเนี่ยถ้าโดนผมสักทีแล้ว
อืม
ผมจะบังคับให้มันแบบกลายเป็นเรียกผมแบบผัวขับผัวขา
อ๋อท่านคะท่านคะอย่างนี้เหรอ
ไม่ได้ท่านคะ
เออเอา
นี่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ข่าซอยไหนข่าวะ
ค่ะ
เขาบอกว่าไซส์ถุงของนิกกี้
ไซส์ถุงเหรอเออพี่เชื่อไหมผมไม่ได้โม้นะผมเป็นคนซื้อถุงอะผมไม่รู้ไซส์ตัวเองนะ
ไซส์ถุง อ่ะ เอาเหรอ
เออ
แต่เมื่อกี้ที่เราขึ้นรถนิกกี้มาที่เราค้นเจอ
ห้าสอง
ไซส์อะไร
อ่า
เดี๋ยวผมผมผมมีอยู่ผมใช้อยู่ไม่รู้
ห้าสอง มีเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวไม่เอาอันใช้แล้วนะ
นี่มีอันใช้แล้วอยู่
เฮ้ยอันนี้
ไซส์ไซส์อะไร
นิกกี้อันนี้ของเพื่อนพี่
คือเป็นเจ้าของ
เป็นเจ้าของ
จ้างเป็นพรีเซนเตอร์ดิ
รีวิวไหมนิกกี้
ถ้าเกิดอยากให้ถุงยางของคุณขายดีนะครับมา
มาเฮ้ยเฮ้ยเอาจริงป่ะ
นะครับบอกไว้เลย เอฟ ซี ขาหื่นผมพร้อมอยู่แล้ว
เฮ้ยเอาเดี๋ยวขายให้
ยังไม่บอกยี่ห้อเพราะยังไม่ไม่ให้ตังค์ผมนะถ้าให้ตังค์เมื่อไหร่ก็วันทัดเมื่อนั้นโอเคแต่ตอนนี้ยัง
เออ เอายังเหรออ่ะเออเต็มตีน
ยังยังยัง
ไซส์สรุปสรุปไซส์อะไร
แล้วเมื่อกี้ ไหน
ห้าสองห้าสองถือว่าเล็กหรือใหญ่
แล้วประเด็นไม่ใช่เลยทำไมกูสแกนเร็ววะ
เออ
ห้า
รู้วะ
ห้าห้าสองนี่คือเล็กหรือใหญ่ไม่รู้
มาตรฐาน มาตรฐานไหม
มาตรฐานชายไทยอะแต่มีมีเล็กกว่านี้ป่ะ
เออมาตรฐาน มีมี
อ๋อเหรอห้าสองก็รวมๆ
สองชิ้นเหรอ
ซอยสองชิ้นพอ
เนี่ยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปบอกเพื่อนให้
ได้
จริงของรุ่นพี่
เจ้าของเจ้าของเลยเหรอ
เจ้าของเลย
เอออะอะ
มา
หอมหอมแดงยอดวิวเพลงอ้อนแอเพลงของใครเพลงนิกกี้
ยังไง
เพลงผมกับเมาส์ครับโอ้ยโอ้ยหัวใจมันอ่อนแอ
โอ้ยโอ้ยหัวใจมันอ่อนแอใจมันอ่อนแอ
เต้นยังไงเต้นยังไง
โอ้ยโอ้ยหัวใจกันนี่โอ้ยหัวใจมันอ่อนแอใจ
โอ้ยโอ้ยหัวใจ แอ อ่อนแอ
มันอ่อนแอ
เดี๋ยวนะมืออย่างเงี้ยนะ
มือนี่ใช่
แล้วทำไมถึงเป็นนิ้วนางกับนิ้วกลางเอามืออ่ะ
แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ
อย่าพี่ลือคาราแมะอันนี้ละแจ๊ะละแจ๊ะ
เออละแจ๊ะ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 ใส่ไป
ละแจ๊ะละแจ๊ะ
เนี่ยตอนนี้เป็นยอดวิวสองล้านสี่แสนหกหมื่น
สองล้านสี่
เอาหลักอะไร
หกพันแปดร้อยห้าเอาหลักอะไรเรื่องมาหลักหนึ่ง
หลักแรกเลยสองพอ
หลักแรกอ่าเลขสอง
อ่ะสอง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 
ตามมาเลยนะ
แฮร์รี่แฮร์รี่
เออ
ใส่ไปเลยตามมา
เออไป
เออเฮ้ย
เลยมึง
เออ
เออหน้าหน้าไปไงเออเออโอเค
เออ
โอ้ย
ยัง
เออ
ฮะ
โอ้ย โอ้ยแจ๊ะ
เสียงนี้จริงไหม
ผมเอาจริงผมเงียบ
เงียบเหรอ
จริงเหรอไม่มีเสียง
เออ
เรียบร้อยเหรอ
เลยเหรอ
เขินเออเรียบร้อยเออ
ไอ้เขินน้อยเขิน
ไม่ไม่มีซูซ่านเลยเหรอ
เรียบร้อย มีบ้างแต่ว่าแบบว่าต้องรอให้เขามาก่อนฮะ
อ๋อ
เออ
ไหนไหนมึงเริ่มก่อนมึงเริ่มก่อน
กลัวแบบหมดอารมณ์ไหม
อะไร
เริ่มร้องก่อนให้กูเริ่มเออแจ๊มึงร้องร้องมึงเริ่มก่อน
มึง ไม่มองหน้ากูดีๆอ่ะ
เหมือนร้องเพลงคู่ไงร้องเพลงคู่
โทษโทษนะพี่ตำนะพี่ตำ
ให้พี่ตามเหรอ
ไม่ไม่ผมถือให้เออพี่ตำอ่า
เอาพี่ตามเหรอ
เชียร์ทำปากนะเชียร์ทำ
นี่นะ
เออ
ปากกูร้องให้
นี่เหรอ
เออ แซ่บเหมือนกันนะพี่เด็กนะเออ
แซ่บแซ่บแซ่บตำน้ำพริกเก่งนี่แต่งี้เออ
อ่าชอบทำ ชอบทำอาหารโอเคโอเคติดแก๊สเปิดแก๊สยังไงพี่
ชอบทำอาหาร
แค่จะ แค่จะ
โอ้นะ โอบอยหลายรอบแล้วนะ
โอเค
มา
อ่ะพอแล้วใส่ไปเลย
อืม อ่ะมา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 
นิกกี้ไม่กลัวน้ำมันเหรอ
มานี่นี่
ไม่กลัวพี่ได้
มามาขวัญให้
ในชีวิตกลัวอะไรบ้าง
กลัวไก่อย่างเดียวครับ
ทำไมถึงกลัวไก่
จริงเหรอ
ตอนเด็กๆผมถูกจิกพี่
ทำไมอ่ะจิกเลยเหรอ
จิกๆเลย
เราไปทำท่าไหนโดนไก่จิก
ไม่ทำให้ผม
ระวังระวังมัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมไก่ถึงไปจิกวะไปทำอะไรไก่
ผมทำได้ ไปเล่นกับลูกเจี๊ยบครับ
ลูกเจี๊ยบเนี่ยโดนลูกเจี๊ยบจิกแล้ว
โดน
ก็ไปยุ่ง
เลยกลัว
โดนแม่มันครับโดนโดนแม่มันจิกครับ
กับลูกเขาไง อะไรต่ออะไรต่ออะไรต่อกะปิกะปิ
เออใส่กะปิ
เจี๊ยบมึงมาสักทีได้ไหมเนี่ย
มา
เออกะปิกะปิวันเกิดของของผู้หญิงที่คุยด้วยตอนเนี้ย
โหจำวันไม่ได้เลย
อ้าวชิบหายแล้ว
เออ
ตอนนี้คุยอยู่กี่คน
คนเดียวพี่
อ๋อเหรอสวยไหมสวยไหม
น่ารักดี
มีแผนพัฒนาเป็นอย่างอื่นไหม
ก็เรื่อยๆเลย
เอ้ยเรื่อยๆขนาดไหนวะ
เรื่อยๆก็ไม่ซีเรียสคุยไปเรื่อยๆ
เอ้ย
เข้าเรื่องกันนะคะเขาบอกว่าเราจีบก้อยรัชพรยังไงคะ
ครับพี่ใช่ครับผมจีบเขาอะสถานะผมจีบเขา หอมมาเนี่ยหอมนะ
เฮ้ย เฮ้ยอันนี้มีสิทธิ์อร่อยว่ะบอกเลยเอาหมดเลยไหมเอาหมดเลยไหม
เออ ซื้ออะไรหิวป่ะหิวป่ะ
หมด
หมดเลยนะ
หมดเลยก็ได้พี่อ่าหมดเลยอ่า
หมดเลยนะหมดเลยนะเอ อนี่นี่นี่
เออหอมหอมหอมอุ้ยอุ้ยกระเฉาะกระเฉาะเฮ้ยกระเฉาะ
หอมว่ะ อันนี้กี้ใส่หน่อยดิ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร อะไร
โอ้บอยหัวเราะอีกแล้ว
โกบอยบอกว่าอยากกิน
ไม่เอาไม่กิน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 ไม่ได้ไม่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 ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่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 
นี่
มันไหม้แล้วมันไหม้แล้วพี่
เก็บไว้ไหนอะต้องเก็บไว้ตรงไหนอะ
ไม่มีเก็บไอ้
ไว้ตรงไหน
มันเหม็นโกบอยเร็วๆสิโกบอย
ก็ไม่ฝากมา
เก็บสิโกยาโกบอยโกอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยมาแกล้งผมอ่ะ
ทีงานไม่เกี่ยว
เฮ้ยอะไรล่ะ
เอาข้าวไงข้าวข้าวข้าว
โอ้ยเอ้ย
ข้าวสวย ถ้ามีผู้หญิงที่สวยที่สุดนอนอยู่บนเตียงอยู่
อ่ะ แล้ว
มีไก่อยู่ข้างๆมีไก่อยู่ข้างๆ
ไม่ได้ผมเอาไม่ได้พี่กลัวจัดเลยอะไก่นี่เป็นอะไรที่ไม่ได้เลย
แล้วเสียงไหม
เฮ้ยไอ้ยา
ไม่มีอะไรอะไร
โอ้ยเอ้ย
แล้วเสียงไหม
เฮ้ยอะไร
อะไรไหม
กลัวมากกลัวมาก
สมมติมีอะไรกันแล้วก็ตาขึ้นมาอย่างนี้ไหมอ่ะไม่ได้เดี๋ยวน้ำปลาตามไหนน้ำปลาตามไหนเจี๊ยบอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
จำนวนสาวที่นิกกี้
อ่ะ
ดี เอ็ม ไปหาทั้งหมดกี่คนล่าสุด
ผมเอาความจริงนะพี่ผมมาชอบไปเล่นบอกว่าผมมา
เออ
ดี เอ็ม หาหญิงชีวิตจริงไม่มีนะ
เอาเหรอ
เออผมไม่กล้านะก็คือแบบว่าถ้าเกิดแบบชอบมากๆแต่ว่า
ทำไงถ้าชอบมากทำไง
ดีเอ็ม ก็ต้องเป็นแบบ story ที่แบบ ดี เอ็ม ไปที่มันเกี่ยวกับ
เออ
story เขาอะ
อ่
อ่า
ส่วนมากเขาแบบลงอาหารแล้วก็ไปพิมพ์ว่า
า อ่าอ่า
น่ากินนะครับอะไรเงี้ย
อ่
เอออยากกินอาหารห
ได้
า
รืออยากกินอะไร
ถ้าอยากกินเขาก็อยากกิน
อ่
อ่า
แต่ว่าถ้าเกิดแบบเขาไม่ได้ลงอะไรแล้วเราแบบ
า
เอางี้เคยเคยไหมอะเคยอดีตก็ได้เคย
ดี เอ็ม ไม่หาไม่เอาเคยเคย
คนอะกี่คน
กี่คนกี่คน
ไปเยอะอะเป็นสิบอะ
หนึ่งสองสามเจ็ดแปดเก้าสิบตามนิก
เค็มแล้ว
โอเค
กี้ไงไป
เออ
โอ้แต่ดูน่ากินนะ
เออน่ากินน่ากินน่ากิน
เออน่ากินน่ากินชอบผู้หญิงที่ทำอาหารเป็นไหม
เขา ไม่เกี่ยงเลยทำเป็นก็ดีไม่ไม่ทำเป็นก็ไม่เป็นไร
แล้ว
ทำเป็นแล้วต้องทำเก่งไหม
ทำเก่งก็ดี
ทำเก่งก็ดีนะ
ดีแบบ
ถ้าแบบเป็นไม้กระดานชอบปะ
ไม่ขนาดก็ไม่ติดนะขอแค่เรานิ่งๆอย่าขัดขืนผมอะ
ไม่ติดเหรอ อ๋ออยากขัดขืนเหรอ้
เอ ย
ขัดขืนก็ได้ผมเคยเจอหลายรูปแบบแล้ว
เหรอ
เอาเหรอ
บีบคอผมผมไม่เคยเจอเลย
ทำไมถึงโหดจังเลยเขา
บีบคอเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยบีบให้หายใจไม่ออกอะ
เกลียดอะไรมึงวะ
เฮ้ย
เคย
อุปกรณ์เยอะไหมอุปกรณ์เยอะไหม
เคยไม่มีอุปกรณ์แต่ผู้หญิงสั่งให้รัดก็มีรัดชั้น
รัดฉันคือยังไงอะ
ปิดตามีอะไรในห้องก็ต้องมามามาทำเป็นอุปเป็นอุปกรณ์นะ เอาความจริงนะถ้าเรื่องสิบแปดบวกนะผมว่าพี่เชียร์เผลอๆโหดกว่าพี่ด้วยซ้ำผมกล้าพูดเลย
เฮ้ย เฮ้ย
เอาผมดูการตำเขาแล้วอะ
อะไร
โอ้โห
เชียร์ทำปากแล้วเชียร์ทำ
เนี่ย
เออ
ปากกูลองให้
เนี่ยเหรอ
เออ แซ่บเหมือนกันนะพี่เด็กนะเออ
แซ่บแซ่บแซ่บ
เฮ้ยแล้วมึงกัดปากทำไมอยากได้ใช่ไหม
เป็นอะไรเป็นอะไร
มึงกู
เฮ้ยเคย
จิกไปหมดแล้วตอนเนี้ย
ยืดจิกยืดจิกขาจิกขา
เคยเห็นไหมเขายืนอย่างเงี้ยไอ้นี่ยืนเอาเท้าเอาเท้าประกบกันเว้ย เฮ้ยอันนี้ดูดีว่ะ
อ่ะเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ดูดีดูดีดูดีนิกกี้ใช้ทิชชู่เยอะไหมปกติ
ผมมาใช้เยอะๆอะพี่
จริงเหรอเยอะเลยเหรอ
เออ เยอะเลยเออไอช็อกไง
จริงป่ะ เฮ้ย กินน้ำหกไงแบบเออนี่
ชักเบ้าใส่เลย ฝากเซ็นเซอร์ด้วยนะพี่นะ
โอ้ไม่ไม่เหลือเฮ้ยปกติน้องเรียบร้อยนี่มันหื่นกามเพราะแบบมันต้องการ entertain
ใช่ครับออก
เออจริงๆเขาเป็นคน
นะ
ออกกล้องครับเรียบร้อยไหมอ่ะตัวจริงใช่ไหมออกกล้องเรียบร้อยไหมล่ะ
เฮ้ยเรียบร้อยมากคนผู้ชายน่ารักเลยเออ
เหรอ
เฮ้ยเจี๊ยบอย่าลืมนะเจี๊ยบพูดในรายการนิกกี้ในแชร์โลมาว่าถ้าเจี๊ยบเชียร์น่ารัก
ล้าน sub เมื่อไหร่โดนผมโดนผม พี่เอางี้ได้ไหมถ้าล้านพี่ล้าน
เฮ้ย
sub เมื่อไหร่พี่เดทกับผมได้ไหมแต่ผมแต่งตัวให้พี่เอง
เออได้ได้ เออได้ได้ได้เออ
แต่แต่
เออ
เออ
ผมแต่งตัวให้พี่เองนะ
เออ
เออเอา เอ็กซ์ เอ็กซ์ ได้นมหกได้เลย
เออผมจับพี่ใส่สายเดียว
เออได้
เฮ้ย
เกงขา
หมดเลย
จริงเหรอ
สั้น
เออ
แต่งหน้าใส่วิกนี่นะ
เออได้เลยได้เลย
เฮ้ยใช่ไหม
ถ้ากินได้
พูดเพราะปะเรา อ่ะน้องพี่จัดไป
อันนี้กินได้เลยใช่ไหมครับ
กินได้เลย
กินได้เลย
พร้อมกันไหมพร้อมกัน
อ่าหนึ่งสอง
อ่า
อ่ะ
อือหือร้อน อร่อยไหมอร่อยไหมเออ
อร่อยครับ อืม
กินกับอันนี้ก็ทำให้พอดีนะ
อืม
กินถั่วลันเตาได้เหรอ
ถั่วลันเตาก็กินแทนข้าวไป
เออใช่
เป็นไงวันนี้วันนี้มาออกรายการพูดเพราะปะเหลาะแดกเป็นไงบ้างนะ
ก็เลย ตอนแรกอะผมนึกว่าพวกพี่จะเงียบๆนะแต่มันเลยเออมันแต่
เรียบร้อยเหรอ เรียบร้อยไหม
ทำไมไพ่นอกดูเป็นคนดีฮะ
มันมาก เออเพราะว่าเป็นดาราไงนวดคลิปลุกไง
อืม อ๋อ
แต่พอเอาแล้วมาคลิปลุกผมชอบนะ
ชอบไหม
เออถ้าไปดูรายการผมมาแชร์โลมาผมว่ารายการพี่พี่สองคนจังไรสุดนะ
เฮ้ยจริงป่ะเฮ้ยนี่ทำชมเหรอเนี่ย
ในรถผมนะแต่ผมชอบนะ
เฮ้ยนี่ชมเหรอเฮ้ยดีใจนะ
โอ้ย
เพราะผมผมมาเป็นเพราะผมเป็นคนที่ชอบอะไรที่แบบจังไรจังไร
เฮ้ยขอบคุณมากขอบคุณนะ
อ๋อ
จริงๆผมไม่ชอบเรียบร้อย
เอาเขาชมมึงอ่ะเอาจริงนะแต่ว่ามึงสองคนยืนด้วยกันเนี่ย
บอกมาอ่ะ
เหมาะจริงนะ เอ้ยเอ้ย
หัวเหม็นนะหัวเหม็นนะหัวเหม็น
ไม่หนีคอ ชอบชอบหัว
มีเหงื่อนิดนึงนะโอเคป่ะ
ได้ไม่ติดเลย
นะ
ก็ก็ก็ร้านซับอ่ะเดี๋ยวไปเดทกับนิกกี้ให้นิกกี้แต่งตัวให้เลย
ได้
แต่งยังไงก็ได้นะ
ยังไงก็ได้
น้อยชิ้นนุ่งน้อยห่มน้อย
เออแบบลูกไม้โผล่เหนือหัวนมได้เลย
เฮ้ย
เฮ้ยเอาดิ เอฟ ซี ขาหื่นครับตามช่วงนี้เยอะๆนะครับเพราะว่าทั้งพี่เจี๊ยบและก็พี่เชียร์นะครับเป็นดาราดังแต่ไม่
เออ
keep look ทั้งคู่นะครับ
เออเออ
เราชอบอยู่แล้วนะครับผู้หญิงแบบนี้นะครับกด sub มาเยอะนะครับ
โอ้โห สุดยอด
เออ
อ่าเอาฝากเจี๊ยบชีเฮ channel จะได้จบแล้ว
เออ
ฝากช่อง Nickynachat ด้วยนะครับ
เออ
ตามช่องผมด้วยนะครับไม่เผื่อเผื่อแฟนคลับช่องพี่ไง
เฮ้ย เออ
อ่าแฟนคลับช่องพี่ก็ไปตามช่องผม
เออใช่
เออ
ถ้าเกิด เอฟ ซี ขาหื่นดูแล้วคอมเมนต์ไปด้วยแสดงตัวด้วยว่าพวกเราขาหื่นมารวมตัวกันแล้ว
เออ เออ เออมารวมแล้ว
แล้วก็กด sub เขาด้วยเอออย่าให้น้อยหน้าเพราะว่าเขาอุตส่าห์มาออกช่องเราให้แล้วแล้วก็ไปตามเขาด้วยเดี๋ยวจะได้เจอกันใหม่ถ้าเกิดใครอยากให้ผมดมน้ำหอมนะครับหมอเจี๊ยบ
เออ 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 แก้มานาน
จุ๊บไหล
เลยอ้าว
ดมรักแร้ กด sub ด้วยกด sub
กูรู้สึกกูเสียตัวไปแล้วตอนเนี้ย
เคยมีผู้ชายทำนี้กับพี่ไหม
ไม่มีถ้าไม่ใช่ละคร
เหรอ
เออคนที่คุยกันมานานเขายังแค่จับมือ
ยังไม่ได้ขนาดนี้เลยเหรอ
เนี่ยมึงถึงเนื้อถึงตัวกูสุดแล้ว
หอมหัวไหล่เหรอหอมหัวไหล่เฮ้ยเป็นไรอ่ะอุ้ยโดนกัดเหรอ
เคยโดนอะไร
เฮ้ยทำไมทำไมกูเลือดออกตอนไหนวะกูเลือดออกตอนไหนกูไม่รู้ตัวเลย
มึงโดนนิกกี้กัดเหรอให้หน่อยเป่าให้พี่เขาหน่อย
โดนอะไรหรือว่านี่ไอเหมือนงูฉกอ่ะ
อ่า
มันต้องดูดพิษ
อ๋อดูพิษไอ้
มึงไม่ต้องมาดูตอนนี้
<laughs>